เฮ้ย มึงจะเปลี่ยนเป็นผีไม่ได้อ้าว มึงผีสู้ผีไม่ได้อ้าวมึงเป็นใครเนี่ย อ้าว เฮีย เดี๋ยว เดี๋ยวคืออะไรอ่ะ อันนี้คือพี่ต้อง ไล่ตบกับผีเหรอ โคลอนอันนี้คือผีสู้ผีอะไร อ้าวเดี๋ยวก่อน มันยังไงวะ <laughs> What the fuck อะไรวะอันนี้คือ มันยังไงเนี่ยฮะทุกคนมันยังไง เกรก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 นี่กูจะเจอยอดมนุษย์เลยเหรอเนี่ย เดินไวครับ เดินไว ทำไม่ดีทำไม่ไวถ้าทำได้ให้ล้านหนึ่ง ยังบื้อป๊าบไม่ได้พังก่อนแล้วกันกู พังหนึ่งไม่ชอบอ้าวเฮ้ยมาอะไรมึงเนี่ย อะไรเนี่ย What มึงอะมึงมึงคืออะไร มึงมายังไงมึงคืออะไร มึงเป็นใคร เดี๋ยวมึงเป็นใครเนี่ย ฆ่าแม่งเลยเอ้าฆ่าผีเออเออ นี่มึงเล่นบั๊กปะเนี่ย ฆ่าแม่งเลยอะไรของมึงวะ Holy shit fucking god <laughs> เบลตีเบลอ่ะ เฮ้ย developer developer อยู่ดีมึงมาให้กูตีเฉย อะไรวะ คำว่าสายตา คือกันไม่ได้ ตาแดงแล้วครับ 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 block body block body block ครับ น้องไม่วิ่งทำไมน้องไม่วิ่งครับลงโอ่งไปอีหนู ดีมากลูก ทำไมน้องไม่วิ่งกูงง เฮ้ย น้องโซโป กูเดินไวไม่เป็นไรน้องวิ่งไปเรื่อย โอ้โหวิ่งยาวว่ะนี่วิ่งยาวเกินละอันนี้วิ่งยาวมึงมึงยาวเกินไปมึงยาวเกินไป วิ่งไปวิ่งไปวิ่งไป ไปไปไป ไปไปไป เอา เอา ไปไปไปวิ่งไป อุ้ยจะปิดทางแน่เลย อะไรของมึงอ๋อโอเค มึงออกทำไมเนี่ยเล่นต่อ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  อะไรวะเนี่ยเออตายแล้วโอเค <laughs> ทำไมไม่เตรียมพร้อมแหมไม่รักเพื่อนเหรอหาอะไรหาอะไรอยู่มุดมุดอีกมุดมุดทำไมมุดทำไม อุ้ยแหมพังเข้าของพังเข้าของอุ้ยโผล่ที่ไหนวะเนี่ยอ๋อโผล่อ๋อจุดจุกพันปีนี่หว่า โอเคอุ้ยปิดของว่ะ มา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  นะนะเออฟันหันหลังฟันด้วยไง ไปมุดไปอีเจน เออโอ้ใช้แถบมั่งทุกอย่างเลยมั้งเนี่ยอุ้ยโอ้กระโดดลงเจ็บไหม คำว่าสายตามันบอกกันไม่ได้ เฮ้ยประชับมาเปิดโล่ไปทีอ่ะเปิดทำเพี้ยอะไรวะ เฮ้ยอะไรเนี่ย โอ้โห ตายแล้วออกหรืออะไรทำไมไม่เล่นต่อ กูโดนตบไปทีดีไหม เฮ้ยเดินมันแน่นี่ไงนี่ไงเฮ้ยโอ้โหดาบพิฆาตอสูรฮะ มันยังไงโอ้โหห้องเชือดกูพูดเลย ห้องเชือด อ่าห้องเชือดห้องเชือด ห้องเชือดเอ๊ะจ้าเอ๋ โอ้โหอ้าวลงไปข้างล่างทำไมเอาไม่เป็นไรกูพังตรงนี้ก่อนนะ เมื่อกี้มีอีผีนั้นมาได้ไงวะไอ้นี่คือต้องไปแจ้ง developer เนี่ย <laughs> ผีอยู่ในบ้านหลังเดียวกันไม่ได้เข้าใจไหม เออหนึ่งที วิ่งต่อไป วิ่งต่อไปวิ่งไปฉันจะเคี่ยนเธอ เออไม่มีสิทธิ์รอดกูมึงจะวนแปดรอบก็ไม่รอดเพราะว่าฉันคืออ้าว อ้าว ทำไมกูมายืนตรงนี้วะเนี่ย เอากดแอนตี้เท่ๆโถ่เอ้ยเหลือตัวหนึ่งใช่ไหม น้องยังเดินน้องเก็บปั๊มยาเหรอเนี่ย ปั๊มยาทำไมแล้วโอ้โห body block body block อย่าทำหนูไม่เป็นไรพี่จะทำ body block <laughs> อะไรวะ อ้าวตายหมดเลย แล้วเมื่อกี้มันมันมันเป็นอีตัวนั้นได้ยังไงวะน่ะมัน bug เหรอ มันยืนอย่างเงี้ยมันเป็นมันเป็นเบลยืนกลางแขนคือ <laughs> โอ้ชนะไปรอบจะจัดการแกพี่ยามแล้วก็อีเจนหุยเจอคนจีนว่ะได้กินเนื้อจีนแล้ววันนี้ ลาบปากอย่างแรกครับ เช่นเคยนะครับ ไม่ต้องพังไอ้รูนี้เพราะว่ารูนี้พี่คิดว่า มันมีผลดีกับเรามากกว่าผลเสียปล่อยแม่งรูเนี่ยช่างแม่ง อ้าวพัง เป็นเมนเป็นเมนแม่งเฮ้ยของดีๆมีแต่กินไม่ได้ นี่ไงทำไมไม่ให้กูกินฮะ อยากกินหมูสามชั้นแม่งจะซื้อซื้อหมูแห้งมาให้กูไอ้ปอบเอ้ย จัดการชั้นล่างก่อนแล้วกันนะเดินผ่านก็กดหน่อยอ้าว พี่ว่านอนว่ะน่าจะนอนไหมรอบนี้น่าจะนอน แล้วก็เฮ้ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ยฮัลโหลเอ้ยโดนจับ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 โดนเฮ้ยวิ่ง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  run ไม่เป็นไรไม่ตาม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  นอนแน่อ๋อแต่ตรงนี้คือเขานี่ไปหมดแล้วใช่ไหม รูตรงนี้พี่ว่าเป็นรูจุก ทำลายทำลายเป็นปัญหากับเราทำลายทำลายไม่เอาไม่ชอบได้กำไรฟรีหนึ่งที เฮ้ย เฮ้ยมาได้ไงเนี่ยโอ้โหอีผีสางนางไม้ เอ๋หนึ่งทีเฮ้ยหมอบมีหมอบมีหมอบนึกว่าเล่นเดดบายอยู่หรือไงฮึประตูมีไม่ปิด ประตูมีไม่เออโชว์โชว์โชว์ปิดประตูโชว์กูดีนะกูรอให้ใช้ประตูไป วิ่งไป run baby run เฮ้ยอย่านะเว้ยกูฟันได้หลายที ไม่มีดีเร ฮะจะใช้อะไรโชว์อะไร โอ้โหมุดมุดมุดเป็นโรคมุด เป็นโรคมุดงั้นเหรอมุดทำไมจะไปไหนไม่มีรูไม่มีรูให้ไป เอามุดอีกแล้วมุดไปมุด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  เออเอาสักตัวหนึ่งก่อนแล้วกันฮะ ทำไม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 ถึงยังดื้อด้านนะปาดคอเชื่อ <laughs> แดกลูกกระเดือกแม่ง <laughs> มานี่ ยังมีอีกหนึ่งคน อะไรพี่ยามพี่รปภเฮ้ยจะโดนจะโดนสายไม่มีทางสายสิญจน์ไม่สามารถทำอะไรกูได้แล้วอีปวก คนไม่เจอเจอแต่พี่มันก็จะไหมกู body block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  อุ้ยโดนตีหนึ่งทีรักเพื่อนยิ่งชีพเหรอพี่ยามไม่เป็นไรกู <laughs> แม่งเอ้ย ไปไหนโอ้เห็นเลือดว่ะ น่าจะชุบเพื่อนกันแล้วเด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 ฉันจะจัดการอีเจนอีกตัวหนึ่ง ดูนะ รอคอยมาข้างบนข้างบน เอาอีเจนก่อน เอาอีเจนก่อน แว่เจนจ่าแม่งเสือกอยู่ใน area ไอ้ป้อบเอ้ย วิ่งไปเจนวิ่งไป run เอ๊ะปั๊บหนึ่งทีอุ้ยมุดมุดมุดว่ะมุดว่ะนุดโอ้โหแม่งไม่มีลูกเล่นว่ะ ลูกเล่นลูกชนไม่มีน่าจะโดดลงไปแล้วมะ ยังอีกยังอีกวน ใช้ของไปเยอะๆชอบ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 ใช้ของไปเลย ขอหนึ่งทีอ๋ออีเจนตัวนี้ต้องตายใช่ตามแบบระเบียบในการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์มนุษย์มึงมานี่เลยวิ่งไปไหนวิ่งไปไหนกินไปแล้ว กินอีกแล้วเหรอฮะห้ามดื่มเกินวันละสองกระป๋องนั่นแน่ มึงอะไรอีเจนจวกจวกจวกเออที่แงแกไปพี่ยามอีกหนึ่งตัว เฮ้ย หนึ่งปิ๊งว่ะ แล้วนี่คือเขาสามารถที่จะมึงทำอะไรจะมารักเพื่อนอะไรตอนนี้วิ่งวิ่งวิ่งถือทูบเหรอถือทูบไปไหนรักเพื่อนหยิบเพื่อนไหม หยิบเพื่อนรักเพื่อนยิ่งชีพถือ energy drink ไอตัวนี้ต้องตายล่อให้มันวิ่งไปเรื่อยๆวิ่งไป run run security run ไม่ใช่ baby run วะ กูตามแหละ สุดล่าฟ้าทนงตัว อ๋อโอเคโอเคโอเคเขาไม่รู้ จึกไหมโอ้โหยไม่จึกจึกไม่ได้จึก ยังไงมันก็ต้องออกมาแหละกูว่าแหละ เออเอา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 ยังไงยังไงดี อะไรไม่ให้เล่นจะหมุนตัวอะไรทำเป็นลูกข่างแล้วนี่ไง ต่อไปก็ไปฆ่าอีน้องเจนนะเจนผู้น่ารัก เอาเจน ไปไหนแล้วเดินวนอ้าวกูมองไม่เห็นเอ๋เจนไป วิ่ง วิ่ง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 อ้าวได้อีกทีหนึ่ง จ้าเอ๋กูอยู่ข้างหลังนี่โอ้ยโดนโอ้ยโดนกูมองเห็นเพราะว่ากูเปิด Full เอช ดี เอ บี ซี ดี อาร์ อะไร ไปวิ่ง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  เอ้ยทำไมไม่วิ่งเข้าสายสิญจน์ล่ะบักปอบเอ้ยแกจะวิ่งไปถึงไหนได้อีเจนปิดประตูตีแมวนี่ไง นิดเดียวเว้ยฆ่าเจนตัวนี้ก่อน เราจะเก็บสี่กับน้องคนนี้ อีเจนมันน่าจะฮิวเลือดตัวเองใช่ไหม โอเค เว้ยมาแล้วแม่งโอ้โหสองไม้เลียวอ่ะ กูโดนไหวแช่เยี่ยวนะเออโดนทีนึง อ่ะกูยอมโดน กูยอมโดนกูยอมโดนไม่โดนไม่โดนซ้ายขวาซ้ายขวาดูจังหวะดูจังหวะวิ่งไม่วิ่งวิ่งไม่วิ่ง มีเช็คมุมอะไรอะไรเรา วิ่งไปวิ่งไปวิ่งไปหันมาไหมหันมาสู้ไหมหันมาสู้ทำไมฮะไหวแช่เยี่ยว มึงก็ได้แค่นี้แหละ มึงก็ได้แค่นี้ยังไงมุดต่อวิ่งหนีวิ่งหนีวิ่งกลับไป วิ่งกลับไปอีผีมึงวิ่งกลับไป โอ้เล่นลูกเล่นมีความยื้อมีความความยื้อโอ้ตายเลยตัวนี้เอ้าดักเหรอ มึงรักเพื่อนยิ่งชีพเหรอพี่ยามพี่รปภ อืม Let's kill this love ไปไหน ใช้ของเข้าไป ใช้ของเข้าไป เฮ้ย เออโอ้ยโดนตีเอากดผิดไอ้เหี้ยเอ้ยไปกดที่ขวา ตัวนี้ก็ต้องตายเอ้ยตัวนี้ไม่ต้องตายปล่อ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 ยให้เดินเล่นก่อน ไปฆ่าตัวที่ควรจะตายก่อนแม่งอยู่ไหนวะเนี่ย เฮ้ย เสร็จหนึ่งอันแล้ว โอ้โหเอาว่า พี่เจนนี่ต้องตายด้วยครับ อุ้ย โอ้โห เต็มหน้าเลยเหี้ย มองไม่เห็น อยู่ไหนผี แกอยู่ไหน บักอ๋อ รอลิฟต์อยู่ วิ่งไป วิ่งไปสวดสวดไอ้นี่สวดอยู่นี่สวดอยู่ จ้าเอ๋นี่ไงไอ้นี่ตายก็ได้เนี่ย อ่ะ เล่นอะไรวะเนี่ย เล่นอะไร เล่นอะไรเล่นอะไร body block เล่นอะไรมึงเล่นอะไรมึงเล่นอะไรเล่นอะไรนี่ไงนี่เลยตาเหลือกไปเลย พี่เจนเป็นคนสุดท้ายที่ต้องตายครับเพราะฉะนั้นแล้วไปหาพี่ยาม ยาม ยามอยู่ไหนอ่ะ เจนอยู่ข้างบนอ๋อยามอยู่นี่ ประตูนี้ปิดได้อ๋อไม่ปิดอ๋อมันถือยันอยู่ยันถือยันไหม อ่าถือยันถือยันกูรอไม่เป็นไรหรอกกูรอได้ กูรอได้กูจะฆ่ามึง เออไม่ต้องเวรแล้วไงนะ เวรแล้วไงกูโอ้ยโอ้โหกดเอาเอาหวดต่อไหมเออ เก็บอันตีไว้ โอ้ยโอ้โหโดนไว้เอาเรื่องไว้ไอ้ยามนี่มันเอาเรื่องไว้ อืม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  ไปไหน จะไปไหน ปาดคอปาดคอฮะ พี่จีน อะไรพี่ไปไหนวิ่งไป run run baby run ไม่ให้ปิดประตูใส่เออกูขังมึงเนี่ย อ๋ออ๋ออยู่นี่อยู่นี่ มุดท่อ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 ออกมาออกมา ออกมา เออกูจับไม่ได้หรอกแต่กูจะยืน body block มึงนี่แหละเอา เอาดิอ๋อมองไม่เห็นเลยมั้งเนี่ย อะไร ไปไหน อ่ากูรู้มึงจะสาด น้ำสงกรานต์ใส่กูรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่นี่ไงตายได้ <laughs> ปาดแม่ง ตายครับ <laughs> เอ๋ เก็บสี่มีเกี้ยว ตายซะบักปอบ